พระเจ้า The Fast ภาคหน้าเราจะไปลุยเมืองไทย ที่นั่นมันสวรรค์ชัดๆเลยว่าไหม
คนไทยไม่คิดแบบนั้นแน่ คุณอยากไปเมืองไทยกับพวกเขาไหม
ไม่ ล่าสุดเห็นตำรวจเพิ่งไปตรวจที่ Walking พัทยา
ผลที่ออกมาคือไม่พบคนขายบริการในพื้นที่เลยแม้แต่คนเดียว
ตรวจคนขายหวยก็ไม่เจอเกินราคา นาฬิกาก็หาเจ้าของไม่เจอ ถ้าไม่ใช่ของปิ๊กบ้อม แล้วของหมูที่ไหน น้ำมันพืชก็เพิ่งขึ้นมาสิบบาท
นายก็ใช้บัตรคนจนไปรูดซื้อเอาสิ เอาละฮบ ช่วยบอกความเสี่ยงของภารกิจนี้มาหน่อย พวกเราต้องเจอกับอะไร เริ่มจากคนที่อันตรายที่สุดพลเอกยปรุษจันโชอา เอ เค เอ บิ๊กลู วีรกรรมที่ผ่านมาของเขาจะสร้างปัญหาให้กับพวกนาย
ให้ตายเถอะเรากำลังพูดถึงข้าราชการวัยเกษียณปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจขี้โกงและขี้กลัวไม่เห็นมันจะเป็นปัญหาตรงไหนนี่
แต่ก็เป็นผู้นำของไทยมาเกือบหกปีเพิ่งได้สมัยที่สองไปหมาดๆด้วยเสียงของสวและม สี่สิบสี่ ผลงานที่ผ่านมามีตั้งแต่ตบหัวผู้สื่อข่าวขู่ทุ่มโพเดียมออกซิงเกิลเป็นระยะ
รวมครั้งนี้ก็จะสามพันแล้วนะ ถึงกรุงเทพเดี๋ยวพาเลี้ยงรัชดา
ที่พูดมามันเป็นผลงานตรงไหน
มันคือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดตลอดห้าปีที่ผ่านมา
แต่งเพลงเนี่ยนะ ถ้าเธอได้ฟังก็จะเข้าใจว่ามันแสดงให้เห็นถึงอัจฉริยภาพในตัวผู้นำมากแค่ไหน
เอาเป็นว่าประเทศที่พวกนายจะไปมันไม่เหมือนที่ไหนในโลกก็แล้วกันพวกนายจะต้องทำตัวให้กลมกลืนโดยการดัดแปลงรถของตัวเองนิดหน่อยเริ่มจากติดสติ๊กเกอร์พุทธวจนะ
พุทธวจนะ ฉันว่าติดวัดท่าไม้เจ๋งกว่าเยอะ
ให้พักพวก เงินนี่ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงได้ไหมแบบที่ปิ๊กบ้อมใช้เลี้ยงคนที่
อย่าพูดชื่อนี้ ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องระวัง อย่างเช่นด่านลอยที่ชอบมาตั้งไถตังตอนดึกพวกนายจะรอดถ้าบอกไปว่าผมเพื่อนโชค ยังมีสาวกของบิ๊กลูอีกคนที่พวกนายไม่ควรเข้าใกล้
เธอออกมาแถแล้วนี่ ว่าเธอไม่ได้ค้าอาวุธแล้วอีช่อก็เป็นภาษาที่ใช้แถวบ้าน
แต่พ่อเธอยิงหมาหน้าเซเว่น
เป็นการป้องกันตัว
ป้องกันตัวจากหมาเนี่ยนะ
นายจะบอกว่า เขาจะยิงเราเหมือนหมาเหรอ?